สโน ระหว่างที่พวกเรารอคนเขาเข้ามาดูเนี่ย เราก็ ไปเรื่อยนะลูกเนาะ เราต้องยังไงดีอะลูกหืม หัวใจอายร้องดังว่า โดดีดงลาดีโดดีดู I love you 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 วันนี้ไม่มีอารมณ์เหรอลูก มันไม่ได้อยู่ใน mood ใช่ไหมลูก เราไม่ได้ Live นานไหนทักทายคนดูซิอันนั้นมองไปที่คนดู ให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วสโนว์เนี่ย ไม่ชอบร้องเพลง ได้แค่ take เดียว take เดียวเท่านั้น ดูซิว่ามันจะมีอีก take หนึ่งไหมสโนว์ฟังป๊าป๊านะป๊าป๊าจะขึ้นเสียงสูงแล้ว แบตเหลือ 20% เดี๋ยวแบตหมดก็คือดับนะครับ ทุกคนก็ปล่อยมันไปนะครับอ่ะสโนว์ทุกคนเขาคิดถึงสโนว์อยู่แทนความคิดถึงกดแชร์ให้สโนว์ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ Live กันนานมากตอนนี้ตัวเท่ากันแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าสู่คลาสร้องเพลงก่อนเลย การเริ่มต้นของเราวันนี้นะครับสโนว์สโนว์หนูโดดตามป๊านะ โด โด อะไรดู ได้ไหมลูก โด ไม่หาวเสียป้าสิลูกป้าสอนร้องเพลงป้าสอนให้ฟรีนะลูกนะ มันไม่ได้เสียตังค์เลย อ่ะ โด เร อะไรดู ไม่เอาสิลูกหนูเหมือนไก่โดนเชือดเลยลูก เมื่อกี้คือไม่มี มันไม่มี skill เลยลูกมันเสียชื่อ คือป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าประกวดร้องเพลงมาก่อนแล้วทีเนี้ยป๊าป๊าก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าสิ่งที่ป๊าเรียนมาทั้งชีวิตป๊าเรียนเกี่ยวกับร้องเพลงมาตั้งแต่ม.2นะ สุดท้ายพอเรียนจบแข่งประกวดระดับประเทศเลยป๊าป๊าได้สอนหมาร้องเพลงป๊ารู้สึกมันเป็นเกียรติมากแล้วป๊ารู้สึกว่าแล้วป๊าก็ทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นหนูต้องร้องให้ตรงคีย์เอาใหม่นะลูกนะ อ่ะหนึ่งสองสามโด อาดู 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 อ่ะหัวใจอายร้องลองว่าดูดูดูลองดูดูดีดู ลามันเต้นปะตองลองท้องกู อ่ามันซ้ำมันซ้ำลอยฮู Yeah, come on baby, hit me baby one more two. Yes, yes. ไป Can I lay by your side? Ooh. Next to you. Ooh. You. And make sure you're alright. I'll take care of you.
ดี มันต้องแบบนี้ And I don't want to be here if I can't be with you tonight. Woo! ดี ต้องแบบนี้ อ่ะทีนี้ step ต่อไปป๊าจะให้หนูไล่สเกลก่อน มันอยากให้ตรงคีย์ไง คือมันต้องไล่สเกลแบบ ดู มันจะแบบดู ถูก แต่มันยังไม่ตรงคีย์เท่าไหร่ ดูพักแล้วเหรอ มันยังไม่ลงคีย์เลยยังไม่ต้อง ใครเอาไม้มองตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็หล่นใส่ อ่ะ เราพักการร้องเพลงแล้วมาดูความน่ารักของไอ้เจ้าสโนมีขาวตัวนี้นั้นไหนดูซิขออ่านเมนบ้างอะไรบ้าง ไม้นี้จะหล่นใส่หัวใครสักคนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยลงไปหาคนอื่นไหนดูซิทุกคน อ่ะ เดี๋ยวกันสโนเธอนั่งกับป๊าก่อน สวัสดีครับทุกคนสบายดีกันไหมเราไม่ได้ Live กันนานมากเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราพาเด็กๆไปออกงานมานะครับไป ดูคอนโดก็ สนุกสนานนะครับเพิ่มพลังชีวิตนะครับผมก็สนุกดีนะครับ เหนื่อย กลับมาก็มาเล่นกับเด็กๆนะครับ ก็เลยซื้อของมาฝากวันนี้คนที่น่าสงสารที่สุดอ่ะ พูดไปลูกเพจต้องเกลียดผมแน่เลยเควินน่าสงสารมาก อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปหาเควิน เพราะวันนี้รู้สึกว่าทำผิดต่อเควินมากเลย เอ้าหนูเอาไปแล้วหนูก็คายทิ้งเหรอ พาไปหาเควินดีกว่าไปนั่งคุยกันเรื่องเควินเอ้า เอาไปแล้วก็ไม่กินแล้วก็คายทิ้งทำไม กินสิ อย่าคาย เอ้า วันนี้ทำดีมากวันนี้น้องโมมานี่ น้องโมทำได้ดีมาก น้องโมกินไหมลูกมากินขนม น้องโมมากินขนมมา น้องโมมาจากข้างหลัง <laughs> เอ็นดูเห็นเขากำลังให้ขนมอยู่เอามาเดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวไปแย่งพี่สโนเขา วันนี้น้องโมก็ได้ไปออกงานด้วยนะครับน้องโมก็ ร่าเริง สมกับเป็นหญิงโมนะครับ วันนี้เราไปทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนอื่นเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่านานๆเราจะมา Live กันสักทีเดี๋ยวจะพาไปหากลุ่มแก๊งข้างล่างบ้างนะครับก่อนหน้านี้เราเพิ่งลงอัญญาไดอารี่ไปตอนอัญญาปลอมตัวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะบอกว่า EP เนี้ยทำนานมากอยากให้เข้าไปดูนะครับก็อยู่ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเป็นEP ก่อนของก่อนหน้านี้อีกทีนึงที่เป็น pin post เนี่ยก็คืออัญญาเนี่ย นางจัดงานแต่งแล้วก็โดนมาดามโรสเนี่ยขัดขวางงานแต่งแล้วก็แย่งอาบูไปใช่ป่ะพอ EP ล่าสุดเราก็เลยทำไปอัญญาแก้แค้นทุกอย่างแล้วก็เป็นแบบเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ไปเอาเจ้าหลุยเนี่ยมาเป็นพรรคพวก EP นี้คือตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันนะครับผม โอเค ลงไปหาตัวเล็กอ้าวมีคนมารอหน้าห้องหลุย สวัสดีลูก อ่ะไปละ จะพาไปหาตัวอื่นก่อนแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตกั้นคอกก่อนเพราะว่า ไอ้เต้าสโนเนี่ย ชอบเข้าไปแกล้งคนอื่น ไปดูซิมีใครมารออยู่หน้าห้องบ้าง โม ไหนเพื่อนๆไปไหนหมด พาป๊าไปหาเพื่อนซิ อ้าวอัญญาเธอมานั่งทำอะไรตรงนี้ ตอนนี้มันมืดนะ อยู่กับหลุยด้วยจีบกันเหรอฮะ สวัสดี เอ้ยขอหัวใจให้อัญญาหน่อยเร็วอันทองมอนนี่อัญญาฝากรายการของเธอเลยอัญญาไดอารี่ก็ตอนล่าสุดคนดูน้อยมากเพราะว่าโดนปิดกั้นการมองเห็นทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับช่วยบอกผมทีว่าจะไปดูอัญญาไดอารี่ตอนอัญญาป่วนเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งหญิงโมก็โดนแก้แค้นด้วยนะครับผม โอเคหลุยพาไปหาแมดามซิ พี่ป้างมาดามโรสเชตามาดามโรสทำอะไรอยู่ อาบู ทำไมถึงวางแบบนี้ พี่ไลฟ์อยู่เดี๋ยวก็โดนหัวอาบูหรอกหนูหวัดดีทำไม หวัดดีทำไม ป้างวางแบบนี้เดี๋ยวมันตกใส่หัวหมานะเก็บนะ เดี๋ยวมันตก ฮัลโหล อาบูเกือบไปแล้ว หนูไม่หวัดดีบ่อยได้ไหมฮะ ไม่หวัดดีบ่อยได้ไหมลูก หวัดดีครับแต่ไม่ต้องหวัดดีแล้วเควินวันนี้ป้าขอโทษหนูมากเลยวันนี้ป้าทำผิดต่อเควินคือเควินไม่ได้ไป เพราะว่าเควินหนูเข้าสังคมไม่เก่งอะลูกแล้วพอหนูไปใช่ปะหนูต้องการอะไร อันนี้ขนนกที่ไหนมีนกมาที่บ้านเหรอ แล้วเศษนกหายไปไหนเควินเราป้าทำผิดต่อหนูมากเลยวันนี้คือแบบลูกค้าเขาก็อยากเจอเควินแต่ว่าเควินเข้าสังคมไม่เก่งอะครับเควินอยู่ที่บ้านเควินเป็นเด็กน่ารักมากแต่เวลาเควินออกไปข้างนอกเนี่ยเควินก็จะเห่าไม่หยุดเลยแล้วมันก็จะทำให้
ไปติดตามการแข่ง
เขารำคาญเควินป้าป้าก็เลยจะพาเควินไปเที่ยวใหม่รอบหน้าไปคนเดียวเลยโอเคไหมโอเคไหมเป็นวิธีที่เขาอยากได้ยินเสียงดังตลอดเวลาโอเคไหม ฮะวินวินวินโอเคใช่ไหมครับ
ที่ในประเภทชายคู่
ฮะ ฮะวินวินวินโอเคไหม ไหนพูด love you สิครับ love you เควิน love you love you Love you. เอาไม่พูด แล้วคนนี้ล่ะ ขอหัวใจให้แมดามโรสหน่อย Madam Rose easy come easy go little high little low How's ขอมือหน่อยลูกสวัสดีค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ แบลเหลือเกินนี้ ฮะ แบลจริงๆเลยนี้ ไหนดูจี มานั่งคุยกันดิ แมดามโรสนะ แมดามโรสนะ ทุกคน ทุกคนสวัสดี มาทักทายกันหน่อยตามภาษา ตอนนี้เป็นทาสแมวแล้ว โดนแมวตบทุกวัน จนกลายเป็นทาสแมวแล้ว ผมจะให้แมดามโรสมีลูก ฮีตต่อไปเจอกัน ที่วางแผนเอาไว้นะครับผมดูพ่อเอาไว้ให้แบบเป็นสีเทา อยากเลี้ยงแมวสีเทา แล้วก็อยากให้แมดามโรสผสม นะครับ ใครตื่นเต้นอยากเห็นลูกมาดามโรส ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครอยากเห็นลูกๆของแมดามโรสขอเสียงหน่อยเร็ว วู้ หลงรักทุกตัวเลยค่ะ ขอบคุณครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ต้องเควิน ต้องพาออกจริงๆพาออกบ่อยครับ แต่เควินเขาจะมีนิสัยที่แบบ เควินไหน เรากำลังนินทาเธอ มานั่งคุยด้วยกันตรงนี้มา เรากำลังนินทาเธอ เควินเนี่ย ต้องออกสังคมบ่อยๆ เพราะว่า แต่จริงๆก็ออกบ่อยนะ แค่ เขาจ้างไปอย่างเงี้ย เราแค่รู้สึกว่าการที่พาเควินไปด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาไม่อยากจ้างเราอีก เพราะว่าเควินเนี่ย ถ้าใครจะขอจับเควินก็จะงับมือนะคะ เพราะว่าเควินไม่ชอบให้จับ แล้วยิ่งถ้าเป็นเด็กเควินก็จะไม่ชอบเด็กด้วย ก็เลยเควินเนี่ยต้องไปงานที่แบบ เป็นงานที่เราไปเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครจ้างอะไรเงี้ย แบบพาไปเที่ยวแบบ คนเดียว ไม่ต้องมีเพื่อน มีแค่เราอะไรเงี้ยครับ โอเค เพราะฉะนั้นเควิน แล้ววันนี้คือแบบ สิ่งที่เราเห็นนะตอนที่แบบทุกโมกับอาบู คือเควินเขาจะอยู่กับโมกับอาบูใช่ปะแล้วป้างส่งรูปมาให้อ่ะ คือเควินอ่ะ นั่งอยู่ตัวเดียวเว้ย นั่งอยู่ตัวเดียวตรงกระจก แล้วก็นั่งมองแบบโมอยู่ไหน โมไปไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก่อนจะกลับมาก็ต้องแวะซื้อขนมกลับมาให้เควิน เพราะรู้สึกสงสารมากเลย ก็หนูอะหนูทำตัวเองไงทำยังไงอ่ะ หนูก็ขู่ขู่ขู่เขาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ให้ป้าทำยังไงอ่ะ มันก็เลยไปไม่ได้ไง แต่เดี๋ยวคืนนี้ให้นอนบนเตียงด้วยโอเคไหมล่ะ ชดเชยอ่ะโอเคไหมล่ะ โอเคละสิ ให้นอนบนเตียงชดเชยได้ไหมล่ะ เออ ก็ได้ ก็ได้เนี่ย เราคุยกันรู้เรื่องเฉยเลย อินดี้เนี่ย เฮ้อว่าต้องทำยังไงอ่ะ ใช่ไหม แล้วก็ทำตัวไม่ถูก ทำยังไงอ่ะ เออ ว่าก็ทำตัวไม่ถูก สวัสดีเนี่ย มีคนเข้ามาทักทายหนูเนี่ย เขาไม่ได้เจอกันนานเลย นะ เออ เอ็นดู ทุกคนเคยมีประสบการณ์เลี้ยงหมาแล้วก็แบบออกสังคมไม่ได้เข้าใจใช่ไหมเราไม่ใช่คนใจร้ายแต่เราเป็นคนที่แบบก็เกรงใจสถานที่เหมือนกันอะไรเงี้ย คือแบบเราไม่รู้ประวัติตอนเด็กๆมันเป็นยังไงมันแบบ กับเด็กโดนเด็กดึงหางหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบ จบเจอเด็กไม่ได้เลยงับนะครับ ประสบการณ์นี้ก็คืออยู่บ้านวนไปนะเควินก็เลยน้าเลยคิดถึงหญิงโมนะก็เลยไปนั่งมองหน้าต่างนะครับแล้วก็ เหงาเศร้าส้อยไปนะครับอ่ะเมื่อกี้ใครขอดูอันย่าเมื่อกี้อันย่านั่งอยู่บนเตียงครับเดี๋ยวให้ดูหลุยลุยดีกว่าเพราะว่าหลุยลุยเดี๋ยวนี้คืออ้อนแบบสุดหลุยลุยนี่ก็มี plan จะให้มีลูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะอีกสักพักเลยถ้ามาดามโรสมีลูกก่อนเพราะว่าหลุยก็เสียดายดูดิคือความแบ๊วของหลุยอะ เกิน น่ารักมากเลยลูก เวลานอนอะคนแบบที่เป็นแบบเศร้าๆกำลังเครียดกับชีวิตอะให้ได้นั่งมองหน้ามันเนี่ยอะ พอไหมใครเครียดอยู่ลองนะขอ5 วินาทีนะป้างเบาเสียงให้พี่หน่อยครับ ป้างนั่งดูทีวีอ่ะ1 2 3ใครเครียดอยู่นะ1 2 3ใครเครียดไหม ดูยังเนี่ย ฮันนามานีนะแล้วถ้าเกิดว่าพูดเสียงหลุยก็คือเครียดอยู่หรอ เครียดอยู่หรือเปล่านะ เครียดใช่ไหม เดี๋ยวให้หลุยหลุยช่วยให้หายเครียดนะ เดี๋ยวหลุยหลุยจะช่วยให้หายเครียดเองฮะหลุยหลุย หลุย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 หนูมีชีวิตจิตใจอะป่าด้าโอ้ยอะโอ้ยอะทำไมทำกับป๊าแบบนี้อะคะ ทำไมถึงไม่นิ่งเลยฮะหลุย อันนี้คือหลุยลุยเองครับหลุยลุย ลุยจิ โอเค โอเค อ่ะหลุยลุยก็ร้องเพลงได้นะครับ one two oh yeah yeah come on one two โอเค ไม่ร้องแล้ว ไป ออกไป ไม่คุยด้วยแล้วก็ได้ ส่วนคนนี้นะครับ วันนี้ ได้ไปออกงานมา ก็มีความรู้สึกว่า ร่าเริงเป็นมิตร แล้วก็ หลับนะครับ คนนี้หลับตลอดเลย พอขนมมาทีเดียว ตื่นเลย ยังไงอะร่าเริงมากเวอร์อ่ะอาบู ใครรักอาบู ขอความรู้หน่อยค่ะนี่พันธุ์อะไรคะน่ารักเกิน หลุยใช่ไหมหลุยคือพันธุ์ British Long Hair ครับ เป็นแมวนะครับ ไม่ใช่หมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับ ทุกคนก็จะบอกว่า เออหนูไม่ได้เข้าใจผิด พี่นั่นแหละเข้าใจผิด เราเล่นนะครับเมื่อน้องเป็นแมวพันธุ์ British Short Hair เอ้ย Long Hair นะครับ มาดามโรสคือ Short Hair ส่วนอันนี้นะครับ คือพันธุ์ ไฮยีน่าแคระนะครับ ทุกคนรู้จักใช่ไหมนี่คือไฮยีน่านะครับ ไม่ใช่หมาพันธุ์ปอมนะครับผม โอเค มีคนปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์ก่อน ร้อนมากเลย โอเค ร้อน โอเค เอาใหม่ มาคุยกัน ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะครับ ซึ่งมีความแบ๊วนะครับ เป็นอาวุธนะครับ น้องก็จะแบบว่ายิ้มง่ายนะครับ เราก็จะแบบขยี้ขยี้ขยี้บดบดขยี้ขยี้ขยี้บดบดแล้วก็นวดนวดนวดบดบดยี้ขยี้ขยี้บดบดแบบนี้นะครับ น้องก็จะมีความแบ๊วนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่นะครับก็คือ อาบู อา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 บูอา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 บู วันนี้ไปออกงานอาบูเป็นยังไงบ้าง อาบูบอกว่ามีแฟนคลับตามมา 350 คน แต่ว่าติดฝนนะครับ ก็เลยไม่ได้เจอใครสักคนเลยนะครับ อาบูก็เลยอยากจะฝากขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็คืออยู่กับป๊าป๊านั่นเองนะครับ ก็คือดูสิน่ารัก จักรปากาโดดีโดดีซามาซามาลากุม จริงๆอาบูต้องไปกับเควินนั่นเอง แต่ว่าเควินไม่ได้ไป ก็หญิงโมก็เลยได้ไปนะจุดนี้ฮาซาลากามากาลุม สวัสดีครับพี่ปุ๊กกับแกงอาบูใช่ไหม อาบูเนี่ยชอบให้นวด เวลาเรานวดอาบูนวดอย่างนี้ อาบูเนี่ยจะชอบมาก yeah ฮาซามาลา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 กาลากำบุย ตัวต่อไปที่ยังไม่ได้เจอนะครับ ก็คือคนนี้เลย คนนี้เลย เร่งด่วนมาหาคนนี้ก่อน เพราะว่าคนนี้ก็ไม่เจอไม่ได้ คนนี้ไม่เจอไม่ได้เลย เพราะว่าคนนี้เป็นหมาที่ร่าเริงที่สุด นะ เพราะว่าคนนี้เขาก็จะคิดถึงหน้าเรา เขาคิดถึงหน้าเรามากที่สุด นี่คือโรมิโอ จูเลียตไปไหน จูเลียตไม่มี เพราะว่าป๊าตั้งชื่อหนูว่าโรมิโอเฉยๆ ไม่มีจูเลียต แล้วก็ไม่ต้องมีเพราะหนูทำหมันแล้ว อ่ะโอเค ไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะ โรมี่เนี่ยเป็นหมาพันธุ์ Shetland Sheepdog ที่มีนิสัยร่าเริงสุดๆนะครับ ขนก็คือแบบอลังการมากนะครับ รอพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่า รักมอเตอร์ไซค์มากนะครับแต่ที่บ้านยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ให้ขับก็เลยไล่งับมอเตอร์ไซค์คันอื่นไปก่อนนะครับแล้ว ก็ชอบเหลือเกินกับหน้าป๊าป๊าเนี่ย โอเคพอกับการทักทายโรมี่ อ่ะดูแบบระยะประชิดสวัสดีลูกเดี๋ยวป้าขนมมาให้เดี๋ยวไปหยิบให้ป้าซื้อขนมมาแล้วโอเคป้าซื้อขนมมาแล้ว โอเค ได้เลยขอหัวใจให้โรมี่หน่อยเร็ว one two โอเคพอ เลิก เรายังไม่ได้ทักใครบ้างจะพาไปหาเพราะเราไม่ได้ Live นานรู้สึกว่าทุกคนน่าจะต้องคิดถึงพวกเรา อันย่าไงอันย่าได้คุยแป๊บเดียวเองเมื่อกี้อาบูหนูกินอืออีกแล้วเหรอ อือใครอ่ะ โอ๊ยแป๊บนึงนะทุกคนเก็บอือก่อน อาบูหนูนี่นะใช้ไม่ได้เลย มานั่งนี่เลย นั่งนี่เลยทำโทษกินอืออีกแล้วไม่ต้องขยับเลยนั่งตรงนี้แหละ ป้าต้องเก็บอืออีกแล้วเนี่ย อือใครแล้วหนูก็กิน เลิกกินได้แล้วนะเอือ พาไปหาอัญญานะครับ อัญญาอยู่ไหน อัญญาอ้าว อัญญา อัญญาสวัสดีลูก อัญญาโดดเดี่ยวไปไหมป้าถามนิดนึงว่าชีวิตทุกวันนี้หนูเป็นยังไงมั่งลูกอุ้ยขอบคุณมีคนส่งดาวมาให้นะครับอัญญาป้าอยากรู้ว่าชีวิตทุกวันนี้มันโดดเดี่ยวไหมลูก การมีเพื่อนทำไมมันยากจังเลยสำหรับหนูลูก หนูต้องอยู่กับเควินไหม ฮะ บางที หนูต้องเผื่อใจให้ใครบ้าง หนูต้องมีสังคมบ้าง หนูจะมีแต่ป้าคนเดียวไม่ได้หรอกนะ หืม ไม่ได้หนูเข้าใจใช่ไหมหนูต้องมีสังคมมีเพื่อน วันหนึ่งหนูก็ต้อง ออกเรือนหนูเข้าใจใช่ไหมลูก ป้ารักหนูนะแต่หนูต้องหัดรักป้าบ้างหนูเข้าใจใช่ไหม ป้าไม่ได้คาดหวังอะไรป้าไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะมาส่งเสียอะไรหรอกขอแค่รักป้าบ้างมีใจให้คนอื่นบ้าง ก็โอเค นะอัญญานะ นะ โอเคครับวันนี้เราก็ Live กันแค่เบาๆพอหอมปากหอมคอนะครับอัญญาอยากจะบอกทุกคนว่า นี่ ฉันฝากไปดูอัญญาไดอารี่ตอนล่าสุดด้วยนะคะฉันอุตส่าห์ปลอมตัวเป็นแก๊ง call center หนูไม่ต้องตามหาว่ามันคือเสียงใครมันคือเสียงป้าเองทุกเสียงภาพคือเสียงของป้าเองนั่นแม้กระทั่งเสียงอัญญาเสียงโมเสียงมาดามโรสทุกเสียงป้าพากเองทุกเสียงเลยแต่ว่าคนดูจะน้อยขนาดนั้นไม่ได้ฝากเข้าไปดูด้วยคลิปไหน ก็เข้าไปหน้าเพจแล้วก็ลงไป คลิปที่มันเป็น call center อ่ะฝากเข้าไปดูด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าตามมาจาก Live นี้ก็ได้นะจ๊ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หนูงงอะไรอ่ะป๊าป๊าแค่ทำเสียงหลายๆเสียงมันยังไม่ชินอีกหรอ มันควรจะชินได้แล้วแม่อันย่าน่ะ มองหาอะไร ไม่ชินหรอ โอ้ไม่เคยชินเลย บ๊ายบาย